ทำไมถึงผมหันมาปั่นจักรยานนะครับ ผมก็จากเมื่อก่อนเนี่ยนะว่าปั่นจักรยานแค่ลดน้ำหนักนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมพอปั่นเข้ารู้สึกว่ามันติดใจนะครับ เราก็ได้รู้จักกลุ่มเพื่อนมากมายเลยนะครับ ตอนนั้นก็ปั่นกลุ่มอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็ได้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไปนะขนาดแถวบ้านผมเองอะผมยังไม่เคยไปแบบลัดเลาะ เนาะแต่ผมได้ปั่นจักรยานได้ไปกับกลุ่มได้พอรู้จักกลุ่มเข้านะครับเขาได้พาผมไปแถวบ้านเนี่ยนะเลยถามเกิดคำถามว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมันไปไหนออกตรงไหนยังไงยังไงนะครับแล้วก็ได้ไปออกทริปต่างๆต่างจังหวัดเนี่ยด้วยจักรยานนะครับมันทำให้ได้รู้จักแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้นสถานที่ที่เราแบบไม่เคยไปก็ได้ไปนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ได้มิตรภาพนะครับในการเดินทางด้วยจักรยานเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ได้เกิดความท้าทายกับตัวเองด้วยนะครับแต่ผมบอกเลยนะว่าถ้ามันมากไปเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ต้องพักผ่อนให้ร่างกายมันฟื้นฟูด้วยเนาะ